ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ช่องใจรักพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับพี่ที่เบอร์โทร 0954655834 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 0954655834 นะครับพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็มีพระดีๆมาแบ่งปันพี่ๆ FC กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้ได้พระเข้ามาใหม่นะครับหลากหลายรายการเลยนะพี่นะหลากหลายรายการเลย เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกเลยนะครับพี่รายการที่1นะครับ เป็นพระหลวงพ่อเดิมนะครับพิมพ์ฐานสูงนะครับพี่องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพิมพ์ฐานสูงนะครับออกวัดหนองหลวงนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับพี่องค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับเนื้อโลหะนะครับเป็นโลหะทองผสมนะครับแล้วพี่ดูนะครับความคมชัดนะครับพี่ขององค์พระนะครับนี่ดูจีวรนะครับนี่ดู ร่องรอยความเก่านะครับของเนื้อโลหะนะครับเก่าจริงนะครับพี่องค์นี้เก่าจริงนะครับแล้วพลิกมาดูด้านหน้านะครับนี่ดูนะครับเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรูปหล่อนะครับพี่หลวงพ่อเดิมนะครับออกวัดหนองหลวงนะครับนี่ใบหน้าใบตาเดิมๆเนื้อจัดๆสวยๆแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับพี่เอาไป700บาทนะครับพี่เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับเป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับขอ700บาทนะครับรายการที่1นะครับพี่ ต่อมารายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับเป็นเหรียญแมงตะกะบี้นะครับพี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแบบนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่เก่าๆสวยๆเลยนะครับสำหรับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับนี่เป็นเหรียญแมงตะกะบี้นะครับ246กว่านะพี่นะ246กว่านะนี่พี่ดูนะครับร่องรอยความเก่านะครับเหรียญนี้เก่าจริงนะครับเหรียญนี้เก่าจริงนะครับแล้วเดิมมากนะครับพี่เหรียญนี้เก่าและเดิมมากนะเนี่ยดูใบหน้าใบตานะครับดูความคมชัดนะครับของอักขระรายยันต์ต่างๆนะครับในพื้นผิวเหรียญนะครับด้านหลังจะเป็นแบบว่าหลังเรียบๆนะครับด้านหลังจะเป็นหลังเรียบๆแล้วพี่ดูโลหะอย่างเดียวพี่โลหะเก่าชัดเจนนะครับพี่แบบนี้โลหะเก่าชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับพี่ขอสัก800 บาทนะครับพี่เหรียญแมงตะกะบี้นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับรายการที่2เอาไป800 บาทนะครับ ต่อมารายการที่3นะครับพี่รายการที่3นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับหลวงปู่ทิมนะครับวัดระหารไร่นะครับพี่แบบนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับปี18นะครับเป็นเหรียญปี18นะครับแล้วพี่ดูนะครับนี่ พื้นผิวเหรียญนะครับคมชัดนะครับนี่2518นะครับแล้วดูนะครับตามซอกนะครับร่องรอยความคมชัดนะครับของตัวเหรียญนะครับเหรียญสวยนะครับและคมมากนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับลงยาจีวรนะครับพี่ลงยาจีวรสวยๆเลยนะพี่นะแล้วดูโค้ดนะครับนี่เป็นโค้ดตอกลงไปบริเวณ ซ้ายด้านซ้ายแขนของหลวงพ่อนะครับแล้วดูนะครับนี่ใบหน้าใบตานะครับ สวยๆเลยนะครับพี่เหรียญนี้สวยๆนะครับคลาสสิกเลยนะครับนี่ดูนะใบหน้าใบตาเป็นไงคมชัดสมบูรณ์นะครับพี่เหรียญคมชัดสมบูรณ์นะครับสำหรับเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับพี่เอาไป 2,000 บาทนะครับเอาไป 2,000 บาทนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับพี่ลงยาจีวรนะครับ ต่อมานะครับรายการที่4นะครับรายการที่4นะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับเนื้อออกสำริดนะครับพี่องค์นี้เนื้อออกสำริดนะครับไม่ทราบว่าเป็นของเกจิอาจารย์ท่านใดนะครับพี่แต่เก่านะพี่นะเก่ายุค 2,400 กว่าๆแน่นอนนะครับนี่ดูนะครับเก่าจริงนะครับแบบนี้เก่าจริงนะครับยุค 2,400 กว่าๆแน่นอนนะครับแล้วพี่ดูนะพี่นะนี่ ดูยันนะครับดูตัวยันต่างๆนะครับที่แบบว่า เอามาปั้นแปะไว้นะครับนี่ดูนะเป็นพระเนื้อสำริดหล่อเก่าโบราณยุค 2,400 กว่าๆนะครับแบบนี้ขอสัก700 บาทแล้วกันพี่ เอาไป700 บาทแล้วกันพี่สำหรับปิดตายันยุ่งแบบนี้พี่ไม่รู้ที่นะครับเอา700นะครับพี่รายการที่4ต่อมารายการที่5นะครับรายการที่5นะครับเป็นพระชัย ท่านเจ้ามานะครับพี่เป็นพระชัยท่านเจ้ามานะครับ ดูนะครับองค์นี้เป็นพระหล่อโบราณอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ดูง่ายนะครับพี่องค์นี้เนื้อหาเก่าจัดดูง่ายนะครับชัดเจนนะครับและดูนะครับร่องรอยต่างๆนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ดูนะครับการหล่อโบราณนะครับสวยๆเลยนะพี่นะสำหรับพระชัยท่านเจ้ามาองค์นี้นะครับพี่ขอ700 บาทนะครับพี่ขอ700 บาทนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับเนื้อโลหะสวยๆนะพี่นะเนี่ยดูใบหน้าใบตานะครับสวยสมบูรณ์นะครับพี่สวยสมบูรณ์เลยนะครับสำหรับพระชัยท่านเจ้ามานะครับเอาไป700นะครับพี่รายการที่5นะครับต่อมารายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับขอเป็น เหรียญนะครับพี่ขอเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปี12นะครับวัดแจ้งนอกนะครับพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อคูณนะปี12เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยดีกว่า ขออนุญาตนะครับพี่แกะ ดูนะครับความสวยงามของตัวเหรียญนะครับต้องขออภัยที่ทำให้เสียเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับพี่จะได้ดูแบบว่าคมๆชัดๆนะครับ ครีมก็ไม่ค่อยจะดีนะพี่นะขอแป๊บหนึ่งนะพี่แป๊บเดียวนะครับมาละได้แล้วพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับวัดแจ้งนอกนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้สภาพยังสวยสมบูรณ์อยู่นะครับเหรียญสภาพยังสวยสมบูรณ์อยู่นะครับในพี่ดูนะครับ ตัวเหรียญเก่าคมชัดนะครับพี่ตัวเหรียญเก่าคมชัดนะครับและดูนะครับใบหน้าใบตานะครับนี่ดูพื้นเหรียญนะครับนี่ดูตัวหนังสือนะครับดูตัวหนังสือนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปี12นะครับพี่ ออกวัดแจ้งนอกนะครับแล้วเดี๋ยวมาดู ด้านลงด้านหลังเลยพี่นะดูให้ครบไปเลย ดูให้ครบไปเลยนะพี่นะนี่ดูนะครับตัวหนังสือนะครับยันเยินด้านหลังคมชัดนะครับพี่พระสวยเดิมนะครับพระสวยเดิมครับและดูตัวตัดนะครับนี่ ตัวตัดเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวตัดเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญสวยมากนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับเอาไป700บาทนะครับพี่ รายการที่6นะครับขอ700บาทนะครับ ต่อมารายการที่8นะครับ รายการที่8เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรพี่เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดท่ามะไฟนะพี่นะอันนี้เป็นพิมพ์แต่งเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับแบบนี้เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับสำหรับรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดท่ามะไฟนะครับนี่ดูนะครับพระหล่อเก่าโบราณนะครับดูตามซอกนะพี่จะเป็นพวกคราบฝุ่นคราบตะกันเก่าๆเลยนะครับนี่ใบหน้าใบตาติดชัดนะครับใบหน้าใบตาติดชัดนะครับพี่แล้วดูนะครับนี่จีวรนะครับร่องจีวรคมๆนะครับใบหน้าชัดเจนนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ ใบหน้าชัดเจนสวยๆเดิมๆเลยพี่แล้วดูนะครับนี่ ร่องรอยความเก่าความสวยความสมบูรณ์นะครับสำหรับรูปหล่อนะครับพี่หลวงพ่อเงินนะครับออกวัดท่ามะไฟนะครับพี่องค์นี้เอาไป800บาทนะครับพร้อมตลับเลท1ใบนะครับพี่800บาทพร้อมตลับสแตนเลส1ใบนะครับแล้วดูเนื้อโลหะนะพี่ เนื้อโลหะหล่อเก่านะมีค่าเบ้าต่างๆติดอยู่นะพี่นะองค์นี้ดูง่ายๆเลยนะครับ800บาทนะครับรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8นะครับพี่รายการที่8นะครับเป็นรูปหล่อนะครับพี่หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับพี่องค์นี้ขออนุญาตแกะดีไหมพี่เนี่ยแกะดีไหมจะได้ดูแบบว่า ชัดๆไปเลยพี่ไม่อยากจะปิดบังนะพี่นะไม่อยากจะปิดบังนะพี่นะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูชัดๆเลย ขออนุญาตแกะนะครับขออนุญาตเสียเวลานิดนึงนะครับพี่ แล้วก็อันนี้ได้มาแบบเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ได้มาเดิมๆแบบ บ้านๆเลยนะพี่นะเดิมๆบ้านๆเลยพี่เนี่ยดูเดี๋ยวดูเนื้อก่อน เดี๋ยวดูเนื้อนะพี่นะดูความชัดเจนนะครับนี่ ดูนะครับดูเนื้อนะครับพี่เนื้อเก่าจัดนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยม A นะครับพี่วัดบางคลานนะดูโลหะนะพี่นี่ดูใบหน้าใบตานะครับใบหน้าใบตาหล่อเก่าชัดเจนนะครับแล้วดูเนื้อโลหะนะพี่เป็นโลหะแบบว่าออกทองลูกบวบนะครับองค์นี้ออกทองลูกบวบนะครับแล้วพระนะพี่ด้านใต้เนี่ยเก่ากึกเลยพี่ ด้านใต้ฐานนี่เก่ากึกเลยนะครับนี่ แต่ดูรอยช่อรอยชนวนนะพี่เป็นไงพี่เนี่ยเก่าๆเลยนะครับองค์นี้เก่าจริงนะครับสำหรับรูปหล่อนะครับพี่หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยม A นะครับวัดบางคลานนะนี่ดูนะครับ ร่องรอยความเก่านะครับร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ความคมชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นจีวรนะครับใบหน้าใบตาสวยเดิมคมชัดนะครับองค์นี้เอาไป800บาทนะครับพี่รายการที่8ขอ800บาทนะครับ ต่อมารายการที่9นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะครับพี่ วัดอมรินทารามนะครับบางว่านะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่ายุค 2,400 กว่าๆนะครับเป็นเหรียญยุคเก่า 2,400 กว่าๆนะครับเหรียญสวยเดิมคมชัดนะครับนี่ดูนะครับขอบข้างนะครับเป็นขอบกระบอกนะครับพี่ขอบข้างเหรียญเป็นขอบกระบอกนะครับแล้วดูนะครับนี่โอ้โหห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมนะครับแล้วดูนะครับใบหน้าใบตาพระติดชัดนะครับนี่ เหรียญสวยมากนะครับพี่เหรียญนี้สวยมากนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะครับพี่ขอ600บาทนะครับเอาไป600บาทนะครับรายการที่9ต่อมานะพี่นะรายการที่10นะครับรายการที่10นี่ไม่รู้พระกุไหนนะพี่นะไม่รู้เป็นหลวงพ่ออะไรหรือว่ากรุไหนนะครับแต่พระน่าจะเป็นพระเก่าโบราณนะครับลงกุไว้นะพี่นะเนี่ยดูเนื้อนะพี่ ดูเนื้อนะพี่นะไม่รู้ที่นะครับ องค์นี้ไม่รู้ที่นะพี่นะเนี่ยเนื้อจัดเก่ามากนะครับเนื้อหาจัดจ้านเก่ามากนะครับขอสัก300 บาทแล้วกันพี่นะเนื้อหาเก่าๆนะพี่ไม่รู้ว่าลงกรุที่ไหนนะครับไม่รู้เลยนะพี่นะ แต่เนื้อเก่าจริงนะครับแล้วเป็นพระแท้แน่นอนนะครับแบบนี้เนื้อเก่าแล้วเป็นพระแท้แน่นอนนะครับสำหรับพระเก่าไม่ทราบที่นะครับขอ300 บาทนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11นะครับ11เป็นเจ้าสัวนะครับเนื้อนวะนะครับพี่ของหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะปี2535นะครับแบบนี้เป็นเนื้อนวะนะครับสวยเดิมนะครับมาพร้อมกล่องนะพี่นะมาพร้อมกล่องนะครับแล้วดูนะครับพี่พระคมสวยคมชัดนะครับนี่ดูนะครับนี่ร่องรอยความเก่านะครับความเดิมนะครับนี่ดูนะครับ สวยๆนะครับคลาสสิกแบบนี้เลยนะพี่นะสวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับพี่สำหรับเหรียญหล่อนะครับเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะครับพี่องค์นี้นะครับเอาไป900 บาทแล้วกันพี่ขอ900 บาทนะครับพี่ดูโค้ดพี่โค้ดอยู่ฝั่งซ้ายนะครับโค้ดอยู่ฝั่งซ้ายนะครับพี่เหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับรุ่น2นะครับวัดกลางบางแก้วนะครับขอ900 บาทนะครับสวยเดิมนะครับพี่รายการที่11นะครับต่อมารายการที่12นะครับ12นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกนะครับองค์นี้เป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับนี่ดูนะครับนี่โอ้โหโลหะหล่อเก่าชัดเจนนะครับโลหะหล่อเก่าชัดเจนนะครับแล้วดูนะครับพี่ด้านหลังนะครับยันคมๆนะครับยันเก่าๆนะพี่นะ พระสวยเดิมอยู่แล้วนะครับพี่แบบนี้พระสวยเดิมอยู่แล้วนะครับเอาไป800 บาทนะครับพี่เอาไป800 บาทนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13นะครับเป็นเขี้ยวหมีแกะนะครับของหลวงพ่อนกนะครับวัดสังกะสีนะครับนี่เป็นเขี้ยวหมีแกะเก่าๆนะครับแล้วมีรอยจานนะครับพี่แล้วมีการจาน ทั่วนะครับทั่วเขี้ยวเลยนะครับอันนี้เป็นเขี้ยวหมีนะครับพี่แล้วดูนะครับนี่ โอ้โหรอยจานนะครับจานแบบว่าได้สวยได้งดงามนะครับจานได้สวยได้งดงามนะแล้วดูนะครับพี่นี่มีร่องเลือดชัดเจนนะครับแบบนี้มีร่องเลือดชัดเจนนะเป็นเขี้ยวหมูเอ้ยเขี้ยวหมีแท้นะครับไม่ใช่เขี้ยวหมูเขี้ยวหมีแท้นะครับนี่ดูร่องเลือดนะครับแล้วดูนะครับร่องรอยการจานนะครับความเก่านะครับพี่เก่าสวยจริงนะครับแบบนี้เก่าสวยจริงนะครับสำหรับ หมีนะครับหลวงพ่อนกนะครับสำหรับ เขี้ยวหมีแกะนะครับหลวงพ่อนกนะครับวัดสังกะสีนะครับพี่ขอ 1,800 บาทนะครับพี่เขี้ยวนี้เต็มเต็มเขี้ยวเลยพี่ขอ 1,800 บาทอะไรกันพี่เนี่ยมีรอยจานด้วยพี่ ธรรมชาติสุดๆนะครับเอาไป 1,800 บาทนะครับรายการที่ 13 นะครับ ต่อมารายการที่ 14 นะครับเป็นพระขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะครับวัดคลองมะดันนะพี่นะเป็นขุนแผนเนื้อดินนะครับหลวงพ่อโหน่งนะครับวัดคลองมะดันนะครับแล้วพี่ดูดิพี่นี่ดูเนื้อนะครับเนื้อเก่านะครับพี่องค์นี้เนื้อเก่านะครับมีพวกกรวดพวกแร่ต่างๆนะครับอยู่ในเนื้อพระนะครับพี่แล้วพิมพ์พระคมชัดลึกนะครับองค์นี้พิมพ์พระคมชัดลึกนะครับสำหรับขุนแผนหลวงพ่อโหน่งนะครับพี่องค์นี้ขอ600 บาทนะครับองค์นี้เอาไป600 บาทนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะขอ600นะครับพี่ขอ600นะครับรายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15นะครับ15นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับและเนื้อแบบเนื้อ A เลยพี่นะเนื้อนิยมเลยนะครับเนื้อหนึกมากนะครับพี่เนื้อหนึกมากแล้วก็แบบว่าดูนะครับร่องรอยมวลสารต่างๆนะเป็นก้อนก้อนๆเลยนะพี่นะ เป็นก้อนก้อนๆเลยนะพี่หนึกมากนะครับเนื้อสวยเก่านะครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับสวยสมบูรณ์นะครับพี่องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับแล้วดูเนื้อพี่เนื้อค่อนข้างจัดจ้านนะครับเนื้อค่อนข้างจัดจ้านนะครับนี่ดูความหนึกนะครับนี่เนื้อหนึกแบบ สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับขอ 2,200 บาทนะครับเลี่ยมเงินหนาๆนะพี่นะเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับเงินเนี่ยพี่ต้องมีพันกว่าบาทนะครับเงินแบบนี้ต้องมีพันกว่าบาทนะครับแล้วดูพิมพ์นะครับดูพิมพ์พระนะครับคมชัดนะครับพี่นี่แล้วพิมพ์สวยถูกต้องนะครับสวยมากนะครับพี่องค์นี้สวยมากนะเอาไป 2,200 บาทนะครับรายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะครับ วัดเก้ายอดนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะครับ <coughs> วัดเก้ายอดนะครับแล้วพี่ดูนะครับนี่เหรียญเป็นเหรียญเก่านะครับถึงยุคนะครับ 2,400 กว่าๆนะครับเหรียญนี้ขอ600 บาทรายการพี่เหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะครับวัดเก้ายอดนะครับพี่เอา600 บาทนะครับแล้วพี่ดูนะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่านะครับและดูนะครับอักขระรายยันต์ต่างๆนะครับสวยสมบูรณ์นะครับพี่องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับนี่เป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะครับเก้ายอดนะครับวัดอัมพวันนะครับเอาไป600 บาทนะครับพี่เหรียญนี้นะครับสวยเดิมนะครับต่อมารายการที่17นะครับ 17นะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับของหลวงปู่บุญนะครับพี่วัดกลางบางแก้วนะครับเป็นเหรียญเลี่ยมเงินนะครับพี่แล้วเหรียญนะครับเป็นกระไหล่ทองแบบเต็มเต็มเหรียญเลยนะพี่นะเหรียญเนี่ยกระไหล่ทองแบบเต็มเต็มเหรียญเลยพี่ดูยันนะครับดูยันนะครับพี่เนี่ยเหรียญสวยนะครับคมๆเดิมๆเลยนะครับพี่นี่ เหรียญสวยคมๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับ เหรียญหลวงปู่บุญนะครับพี่เป็นชินราชหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับสวยเดิมนะครับพี่เหรียญนี้สวยเดิมกระไหล่แน่นๆนะครับกระไหล่แน่นๆนะครับเหรียญนี้ขอสัก 2,000 บาทนะครับพี่เหรียญนี้ขอ 2,000 บาทนะครับเหรียญสวยมากนะครับแล้วเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับพี่เลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับสำหรับเหรียญชินราชนะครับ หลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วครับเอา 2,000 บาทนะครับพี่เอา 2,000 บาทนะครับรายการที่17นะครับต่อมารายการที่18นะครับ18เป็นพระปิดตานะครับพี่องค์นี้ไม่ทราบสายไม่ทราบที่นะครับองค์นี้ไม่ทราบที่นะครับแต่เป็นปิดตาเก่านะครับเนื้อแบบว่าออกสำริดสำริดนะครับพี่ไม่รู้ที่นะครับองค์นี้ไม่รู้ที่นะครับพี่ขอ500 บาทนะครับปิดตาเก่าๆแบบนี้พี่เอาไป500 บาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ไม่ทราบที่นะครับแต่พระค่อนข้างจะเก่าแล้วก็ชัดเจนดูง่ายๆนะครับเอาไป500 บาทเลยครับพี่รายการที่18นะครับต่อมารายการที่19นะครับ19นะครับเป็นจอบเล็กนะครับพี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ พี่ดูเนื้อกันพี่เนื้อนี่ขึ้นเกล็ดกระดี่เลยนะครับองค์นี้นี่เนื้อพระเขาขึ้นเกล็ดกระดี่เป็นยิบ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 เลยนะพี่นะเนี่ย สวยนะครับพี่องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับแล้วดูนะครับนี่เนื้อโลหะเก่ามากนะครับพี่เนื้อโลหะเก่ามากนะครับนี่ดูนะครับเนื้อแบบขึ้นเป็นยิบยิบยิบเลยนะครับพี่ขึ้นยิบยิบยิบเลยนะพี่นะเอา800 บาทอะไรกันพี่สำหรับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานชิ้นนี้นะครับขอ800 บาทนะครับสวยเดิมนะครับพี่สวยเดิมนะเอาไป800นะครับรายการที่19นะครับต่อมารายการที่20นะครับ20นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่วัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับพี่องค์นี้เอาไป800 บาทนะครับองค์นี้เอาไป800 บาทนะครับแล้วพี่ดูนะครับเนื้อเก่ามากนะครับ เนื้อเก่าจัดจ้านนะครับพี่เนื้อเก่าพระจัดจ้านนะแล้วดูนะครับนี่พวกคราบเขาเรียกว่าคราบการเก็บรักษานะครับนี่แล้วดูนะครับเหรียญพระสวยๆเดิมๆนะเนื้อหนึกแน่นนะครับเนื้อหนึกแน่นพิมพ์สวยนะคมชัดนะครับนี่ แล้วดูเส้นซุ้มหวายนะครับนี่เส้นซุ้มหวายนะครับคมนะครับพี่คมนะครับแล้วมาชิดที่ฝั่งขวานะครับกับเส้นบังคับพิมพ์นะพี่เห็นเส้นบังคับพิมพ์แล้วเนี่ยเขาตัดนะครับเนี่ยติดกับ ด้านขวานะครับพี่แล้วดูเนื้อด้วยดูเนื้อดูความเก่านะครับ สมบูรณ์มากนะครับพี่องค์นี้สมบูรณ์มากนะครับขอ800 บาทนะครับรายการที่20นะครับ ต่อมารายการที่21นะครับ21นะครับเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับพี่เป็นภาพขาวดำนะครับพี่เป็นภาพขาวดำนะเป็นหนังไก่นะพี่นะน่าจะเป็น ทาปีอะไรนะอสอะไรนะพี่นะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับแล้วดูนะครับเป็นภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นภาพเก่าๆนะครับบานนี้บานใหญ่สวยๆนะครับเป็นหนังไก่นะครับพี่ ขอ800บาทนะครับพี่ภาพถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับขอ800บาทนะครับนี่แล้วพี่ดูนะครับนี่โอ้โหเก่ามากนะครับแบบนี้เก่ามากนะครับสวยเดิมนะครับเอาไป800นะครับพี่เอาไป800ต่อมารายการที่22นะครับ22นะเป็นภาพถ่ายมณฑปเหมือนกันนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเลี่ยมเก่าวินเทจนะครับพี่เลี่ยมเก่าวินเทจเลยนะครับแล้วดูนะครับเป็นหนังไก่นะครับพี่ภาพเป็นหนังไก่เลยนะพี่เดิมๆคลาสสิกนะครับบานนี้ขอ700บาทนะครับพี่บานนี้ขอ700บาทนะครับสำหรับภาพถ่ายมณฑปนะครับพี่ของหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับเอาไป700บาทนะครับสวยๆเดิมๆนะครับพี่700บาท ต่อมารายการที่23นะครับ23นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับหลังยัน5นะครับหลวงปู่ทิมนะครับพี่เป็นสมเด็จหลังยันหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับองค์นี้ขอ700บาทนะครับพี่ขอ700บาทนะครับสมเด็จหลังยัน5นะครับหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับเอาไป700บาทนะครับแล้วดูเนื้อนะครับนี่ดูเนื้อครับโอ้โหดูง่ายๆนะครับพี่องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับ พระองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับสำหรับสมเด็จหลังยัน5นะครับหลวงปู่ทิมนะครับเอา700บาทนะครับรายการที่23นะครับ ต่อมา24นะครับ24นะครับเป็นเหรียญอุปชาวัดบ้านทวนนะครับพี่เป็นเหรียญที่ระลึกอุปชาวัดบ้านทวนนะครับเหรียญนี้ขอ700บาทนะครับพี่ขอ700บาทนะครับเหรียญสวยนะครับตัวยันต่างๆคมชัดนะครับพี่ตัวยันอักขระรายยันต่างๆคมชัดนะครับแล้วเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะครับนี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมขอบกระบอกชัดเจนนะครับแล้วดูนะครับนี่เหรียญสวยนะครับเหรียญสวยเดิมๆเลยนะครับพระครูอะไรนะพี่เนี่ยสำหรับเหรียญอุปชาวัดบ้านทวนนะครับพี่เหรียญสมบูรณ์นะครับขอบกระบอกชัดเจนนะครับเหรียญดูง่ายนะครับพี่ขอ700บาทนะครับขอ700บาทนะครับ ต่อมารายการที่25นะครับ25นะครับเป็นพระหลวงพ่ออ่ำนะครับวัดหนองกระบอกนะครับแกะจากงานะพี่นะตัวนี้แกะจากงาเก่าๆนะพี่เอาไป 2,000 บาทนะครับตัวนี้ขอ 2,000 บาทนะครับสำหรับแพะหลวงพ่ออ่ำนะครับวัดหนองกระบอกนะพี่ดูดิแกะจากงาสวยๆเก่าๆนะพี่นี่ สวยๆเก่าๆฉ่ำๆเลยนะครับแล้วดูนะครับเป็นหัวสิงนะครับพี่เป็นหัวสิงนะครับเงินหัวสิงนะครับดูเดิมๆสวยๆนะครับพี่นี่ ดูนะครับสำหรับแพะนะครับแกะเก่านะครับของหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกนะครับเป็นแกะจากงานะเลี่ยมเงินสวยๆด้วยพี่เนี่ยขอ 2,000 บาทนะครับ รายการนี้ขอ 2,000 บาทนะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ ต่อมารายการที่26นะครับ 26นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับเลี่ยมเงินหน้านาคนะครับพี่เป็นเหรียญเก่าเลี่ยมเงินหน้านาคนะครับเหรียญนี้ขอ 1,000 บาทนะครับพี่เหรียญนี้เอาไป 1,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญเลี่ยมเงินหน้านาคนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับแล้วพี่ดูนะครับนี่ แล้วพี่ดูนะครับตัวหนังสือนะครับความคมชัดนะครับใบหน้าใบตาต่างๆนะพี่นะสวยสมบูรณ์นะครับพี่เหรียญนี้สวยสมบูรณ์นะครับและดูนะครับนี่เป็นนาคนะครับเป็นนาคนะและด้านหลังเป็นเงินนะครับเอา 1,000 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่ออีเลี่ยมเงินหน้านาคครับวัดสัตหีบนะครับ2473นะครับพี่ ต่อมารายการที่27นะครับ27นะครับเป็นพระพิมพ์เสียนแหลมนะครับพี่ของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับพี่ขออภัยนะเป็นพิมพ์เสียนโล้นนะครับพี่เป็นพิมพ์เสียนโล้นนะครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับจังหวัดสุพรรณนะครับนี่เป็นพระเนื้อตะกั่วเก่าโบราณนะครับและดูคราบไข่นะพี่ไข่ตะกั่วขึ้นนะครับพี่องค์นี้ไข่ตะกั่วขึ้นเก่าๆเดิมๆเลยนะครับนี่ดูนะครับร่องรอยตะกั่วนะครับร่องรอยความสวยความเดิมนะครับพี่ สวยคมชัดนะครับพี่สวยคมชัดนะครับสำหรับ พระหลวงพ่อเนียมนะครับพิมพ์เสียนโลนนะครับพี่องค์นี้เอา700 บาทนะครับเก่ามากนะครับแล้วดูเลยพี่ดูไข่ดิพี่ไข่ขึ้นแบบบึกเลยพี่เอา700 บาทนะครับเอา700 บาท ต่อมานะครับรายการที่28นะครับ28นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับ2479นะครับนี่ดูนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับแล้วดูนะครับนี่ ความคมชัดนะครับของเหรียญนะครับสวยๆเดิมๆนะครับแล้วดูตัวตัดนะพี่นะตัวตัดเป็นแบบนี้เลยพี่ตัวตัดเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะสมบูรณ์นะครับเหรียญสวยสมบูรณ์นะใบหน้าใบตาติดชัดนะครับเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะพี่นะ24อะไรนะพี่2497นะครับ2497นะครับเอา600 บาทแล้วกันพี่เหรียญนี้เอา600 บาทแล้วกัน ต่อมารายการที่29นะครับ29นะครับเป็นพระกิ่งบัวรอบนะครับพี่เป็นกิ่งบัวรอบนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับนี่พี่ดูนะองค์นี้สวยนะครับพี่ องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับพี่เนี่ยสมบูรณ์เลยนะครับนี่ดูใบหน้าใบตานะพี่ ดูใบหน้าใบตานะครับสวยสมบูรณ์นะครับชัดเจนนะครับสำหรับพระกิ่งบัวรอบนะครับ ก้นลายเซ็นนะพี่นะก้นลายเซ็นนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับนี่ ดูนะครับสวยๆเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆครับนี่ดูนะครับนี่ด้านใต้ฐานมีโค้ดนะครับพี่ด้านใต้ฐานมีการต่อโค้ดแบบนี้เลยนะครับองค์นี้ขอสัก 1,000 บาทนะครับพี่สำหรับกิ่งบัวรอบนะครับก้นลายเซ็นนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่ดูเนื้อนะพี่เนื้อเก่าสวยนะพระหน้าตาติดชัดนะครับนี่ร่องรอยความคมชัดนะครับสวยๆเดิมๆครับเอาไป 1,000 บาทนะครับรายการที่29นะครับต่อมารายการที่30นะครับ 30นี่เป็นเขี้ยวแกะเก่านะครับแกะเป็นหนุมานนะพี่นะตัวนี้ขอ700 บาทรายการพี่เนี่ยเป็นเขี้ยวแกะเก่านะครับแกะเป็นหนุมานนะครับไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อท่านใดนะครับลองตีเองนะพี่นะผมเอา700 บาทแล้วกันเนี่ยเมื่อก่อนเปิดเป็นพันนะพี่นะวันนี้เอา700นะครับพี่ขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไรนะพี่นะถือว่าแบ่งปันพี่ๆ FC แล้วกันถือว่าแบ่งปันพี่ๆ FC แล้วกันนะพี่นะสำหรับ หนุมานนะครับนั่งจับเข่านะพี่นะแกะจากเขี้ยวนะครับพี่แล้วศิลป์นะครับเป็นศิลป์โบราณเก่าๆฉ่ำๆแบบนี้พี่ เก่าๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับเอา700 บาทนะครับรายการที่30นะครับต่อมา31นะครับ31นะครับเป็นเหรียญ เสมาหลวงพ่อเดิมนะครับ2470นะครับพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมนะครับ2470นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับพี่เป็นเหรียญเก่านะครับดูอักขระรายยันนะพี่ดูอักขระรายยันนะพี่เนี่ยคมชัดนะครับคมชัดนะครับพี่นี่ดูนะครับนี่อักขระรายยันคมชัดนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยพี่แล้วดูนะครับนี่โอ้โห เป็นไงพี่เหรียญสวยมากนะครับเหรียญนี้สมบูรณ์มากนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเสมานะครับ2470นะครับขอ800 บาทนะครับพี่เหรียญนี้ขอ800 บาทนะครับรายการที่31นะครับต่อมา32นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับวัดบางวัวนะครับพี่เหรียญนี้สวยนะครับพี่248อะไรนะพี่2481นะครับ2481นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับวัดบางวัวนะครับเหรียญนี้เอา800 บาทนะครับพี่เหรียญนี้เอา800 บาทนะครับเหรียญสวยมีกระลงกระไหล่พร้อมๆนะพี่แล้วดูใบหน้าใบตานะครับ นี่เจ้าคณะอำเภอบางปะกงนะครับพี่นี่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนี่และเหรียญสวยมากนะห่วงเชื่อมนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสำหรับเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับ2481นะพี่เอา800 บาทนะครับรายการที่33นะพี่นะ ต่อมา34นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะครับพี่ <coughs> รายการที่34นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะครับ เหรียญนี้มีกระไหล่นะครับพี่เหรียญนี้มีกระไหล่นะครับแล้วสวยนะครับพี่เหรียญยังสวยยังเดิมนะครับขอ700 บาทแล้วกันพี่เหรียญหลวงพ่อห้องนะครับวัดช่องลมนะครับขอ700 บาทนะครับเหรียญสวยเดิมๆนะครับนี่พี่ดูนะครับ อักขระรายยันคมชัดนะครับอักขระรายยันคมชัดนะครับนี่ห่วงเชื่อมเดิมๆนะครับห่วงเชื่อมเดิมๆสวยๆนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับเหรียญนี้เอา700 บาทนะครับแล้วดูการเก็บรักษาพี่คราบสาสนิมต่างๆนะครับสวยๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะพี่นะสวยๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ เอาไป700 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะครับ700นะครับรายการที่33ต่อมา34นะครับ34เป็นงาแกะพระพุทธนะครับพี่ด้านหลังเป็น นางกวักนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับพี่แบบนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นศิลป์อื่นไม่ได้เลยนะครับพี่แบบนี้เป็นศิลปะอื่นไม่ได้เลยนะครับสำหรับ งาแกะนางกวักนะครับพี่ด้านหลังเป็นนางกวักด้านหน้าเป็นพระพุทธนะพี่โอ้โหเก่าสวยนะครับแบบนี้เป็นศิลป์โบราณหายากนะครับเป็นศิลป์โบราณหายากนะครับผมขอ 1,000 บาทนะครับพี่ชิ้นนี้นะครับเป็นศิลป์เก่าโบราณหลวงพ่อเดิมนะครับขอ 1,000 บาทนะครับรายการที่34นะครับสวยเดิมเก่าๆนะครับพี่งาแกะพระพุทธด้านหลังนางกวักนะครับกวักเงินกวักทองนะครับพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับ ต่อมารายการสุดท้ายนะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่ต่อโค้ดคำว่าปู่เอี่ยมนะครับแล้วดูนะครับสไตล์การหล่อพระนะครับนี่พระแบบเนื้อโลหะเก่านะครับใบหน้าใบตาติดชัดนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่หล่อได้สวยสมบูรณ์อยู่นะครับนี่มีรอยประกบข้างนะครับ พระมีรอยประกบข้างนะครับของหุ่นเทียนนะครับแล้วดูนะครับพวกคราบสาสนิมนะพี่ดูพวกคราบสาสนิมนะพี่สวยๆเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะองค์นี้ชัดเจนนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับขอ800 บาทนะครับพี่ขอ800 บาทนะครับรายการที่35นะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับที่รับชมกันมาจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยคนนี้ด้วยนะครับพี่สวัสดีครับ